สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ ผมแม็กจากช่อง YouTube จับฉ่าย Life ครับ ข่าวสั้นกันดั้ม EP 2 ครับ ผมจะเอากันดั้มตัวเก่ามาเล่าใหม่นะฮะ แต่วันนี้ผมจะพูดถึงกันดั้ม RG อัตราส่วน 1 ต่อ 144 กันดั้ม RG คืออะไร กันดั้ม RG คือกันดั้มที่มีรายละเอียดและความสูงกว่ากันดั้ม SD คลิปแรกที่ผมได้ทำไว้นะครับ ส่วนเจ้ากันดั้มตัวนี้มีชื่อว่า MSM 07 SC กอกนะครับผมจะไม่เจาะรายละเอียดเชิงลึกครับ แต่จะพูดถึงข้อมูลทั่วไปที่ควรจะรู้ และไว้เป็นข้อมูลสำหรับผู้ที่ต้องการจะซื้อกันดั้มตัวนี้นะครับผม ส่วนข้อมูลที่ผมจะพูดก็เหมือนคลิปแรกครับ ก็จะมีวัสดุพลาสติกโมเดล ความยากในการต่อกันดั้ม จุดขยับและลูกเล่นของกันดั้มและความคุ้มค่า ภาพรวมทั้งหมดครับ ทั้งหมดที่ผมจะพูดเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถหาดูได้ที่ช่อง YouTube ได้หลาย ๆ ช่องเลยนะครับผมพูดถึงพลาสติกที่ให้มาครับ เป็นพลาสติกแบบแผง พลาสติกมีคุณภาพดี จับนิ่มต่อง่ายไม่เจ็บมือ แต่ชิ้นส่วนจะค่อนข้างเล็กนิดนึง เวลาต่อต้องระวังไม่งั้นหายแน่นอนนะฮะ ส่วนสติกเกอร์ที่ให้มาเป็นสติกเกอร์ Realistic Decal ครับ ติดง่ายไม่ซับซ้อนแต่อาจจะต้องมีวิธีการติดสักเล็กน้อยครับ สามารถหาวิธีการติดสติกเกอร์ดังกล่าวได้ตามช่อง YouTube หลาย ๆ ช่องเลยครับ ส่วนการต่อเนี่ยผมต้องบอกไว้เลยว่าไอ้พลาสติกชิ้นเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยทำให้กันดั้มเนี่ยต่อค่อนข้างยากนะแต่ในคู่มือเนี่ยมีบอกไม่ต้องห่วงนะฮะสำหรับมือใหม่สามารถฝึกต่อได้ไม่ได้ซับซ้อนมากครับ แต่สำหรับผู้ที่มีอายุเยอะๆหน่อย แนะนำให้ใส่แว่นขยายได้เลยครับ เพราะชิ้นส่วนเล็กมากจริงๆครับ จุดขยับทำได้ดีครับ แขนขา เอว เท้า หัวเข่างอได้แบบถึงใจเลยครับ แต่หัวขยับไม่ได้นะ ส่วนมือของซีก๊อกเนี่ยมันจะเป็นแบบคีมครับ และจะมีมาเปลี่ยนให้ 2 อัน ถ้าเทียบคะแนนสำหรับผมคือ 9 เต็ม 10 นะสำหรับจุดขยับ ส่วนลูกเล่นไม่ได้มีอะไรเลยครับผมจัดท่าได้จำกัดมากๆครับ สุดท้ายที่ความคุ้มค่าและภาพรวมครับซีก๊อกตัวเนี้ยผมได้มาในราคา 500 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ซึ่งราคาเนี่ยจะต่ำกว่าตลาดทั่วไป ผมเลยรู้สึกว่าคุ้มนะที่จะเอามาต่อเล่น เอามาทำสีอะไรก็ได้ครับ แต่ถ้าพูดถึงราคาตลาดเนี่ยอาจจะอยู่ที่ 600-700 บาทครับ ถ้าผมได้มาในราคาตลาดเนี่ยผมอาจจะมองว่าไม่ค่อยคุ้มครับ ภาพรวมครับถือว่าแปลกมือครับ รูปร่างอาจจะไม่ใช่หุ่นกันดั้มที่หลาย ๆ คนคุ้นเคย แต่มีรายละเอียดและจุดขยับที่ดีครับ ข้อควรระวังก็คือชิ้นส่วนแขนสีดำที่อาจจะหลุดง่ายเวลาเราจะจัดท่าอะไรต่างๆครับ และชิ้นส่วนตรงปลายหัวเข่าแหลมๆสีแดง อาจจะหลุดง่ายนิดนึงก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ โอ้ผมลืมบอกความสูงไปเลยครับกันดั้ม RG ซีก๊อกตัวเนี้ยมีความสูงประมาณ 13-15 เซนติเมตรครับ จบแล้วครับกับกันดั้ม RG ซีก๊อกตัวนี้ ใครที่ชอบของแปลก หรืออยากจะฝึกทดลองทำสีสามารถซื้อได้เลยครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ ฝากทุกคนกด subscribe ช่อง YouTube จับฉ่าย Life ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปลง TikTok แล้วนะ คลิปหน้าจะเป็นกันดั้มตัวอะไรเป็นตัวต่อไป ฝากติดตามด้วยเหมือนกันนะครับผมไปแล้วครับ ขอบคุณทุกๆคนมากครับ สวัสดีครับ